บอยขอแซวหลังเห็นการแต่งตัวของแฟนสาว บอยปกรณ์อัดคลิปแซวเฟย์คงต้องบอกเลยว่าเข้าสู่โหมดคนคลั่งรักไปแล้วล่ะค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มสุดเกรียนอย่างบอยปกรณ์เพราะหลังจากที่คบหาดูใจกับนักร้องนักแสดงสาว เฟย์พรปวี หรือเฟย์เฟย์ฟางแก้ว ก็มีโมเมนต์ความหวานออกมาให้ติดตามกันแทบทุกวัน ล่าสุดก็ได้ออกมาเผยโมเมนต์ความน่ารักอีกแล้ว หลังขับรถไปรับสาวเฟย์ที่ร้านทำเล็บสาวเฟย์ใส่ชุดแขนยาวขายาว เจ้าตัวจึงเอ่ยแซวเลยว่านึกว่าอยู่เมืองหนาวนะครับเนี่ยซึ่งเฟย์ก็ตอบกลับแบบยิ้มๆเลยว่า ร้อนแดดไม่ได้ร้อนอากาศ แล้วดูชุด คุณคิดว่าอยู่กันคนละประเทศ งานนี้หนุ่มบอยจึงบอกไปเลยว่า ผมจะไปยิม ซึ่งก็ได้ออกมาโพสต์คลิปพร้อมแคปชั่นว่าชุดคุณเขาออกมาทำเล็บ ประเทศไทยหนาวมากมั้ง งานนี้ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยค่ะ